มันจะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถมาเดินที่ที่เหล่านี้ได้อะแล้วเราสามารถเรียนรู้จากสิ่งที่มันอยู่รอบตัวเรา สิ่งที่เราอาจจะมองข้ามไป
Analogy based อะครับมันทำให้เรื่องที่ยากเป็นเรื่องที่ง่ายเข้าใจได้ผ่านการเปรียบเทียบ
เช่นสมมุติว่า เอ่อ เราเห็นหรือได้ยินสิ่งที่อยู่ในสวนมันมาเทียบเคียงกับชีวิตของเราได้ยังไง
เราจะหยิบองค์ประกอบที่มันซ่อนอยู่ในสิ่งเหล่านี้และทำให้มันเกิดการเรียนรู้กับคนที่มาเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้ยังไงได้บ้าง จริงๆจุดเริ่มต้นมันมาจากการที่เราได้คุยกับพี่หนุ่มเนาะที่ OKMD แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมีสวนป่าเนี้ยที่มันเปิดขึ้นมาใหม่เนาะใจกลางกรุงเทพแล้วเราก็ได้ไปได้ยินมาว่ากระบวนการออกแบบมันน่าสนใจมาก เราก็เลยลงมาลงพื้นที่กันดูเนาะสิ่งที่เราเจอปรากฏว่าเราเจอว่าจริงๆแล้วในสวนเนี้ยกระบวนการออกแบบที่มันซ่อนอยู่ในแต่ละจุดในแต่ละการออกแบบใน experience ต่างๆ ตรงเนี้ยมันมีองค์ความรู้ที่เยอะมากๆที่ถูกออกแบบมาอย่างแยบยลมากๆซ่อนอยู่เนาะเราจะหยิบองค์ประกอบที่มันซ่อนอยู่ในสิ่งเหล่านี้และทำให้มันเกิดการเรียนรู้กับคนที่มาเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้ยังไงได้บ้าง
เรากลับไประดมสมองแล้วเราคิดว่าสิ่งหนึ่งที่น่าจะนำมาใช้ได้ เราเรียกว่า analogy based learning การเรียนรู้ผ่านการเปรียบเทียบ เหตุผลที่เราใช้อันนี้เพราะว่า analogy based อะครับมันทำให้เรื่องที่ยากเป็นเรื่องที่ง่ายเข้าใจได้ผ่านการเปรียบเทียบ
เช่นสมมุติว่า เอ่อ เราเห็นหรือได้ยินสิ่งที่อยู่ในสวน design element ต่างๆในสวนเนี่ยมันมาเทียบเคียงกับชีวิตของเราได้ยังไง แล้วสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะช่วยให้เราเกิดการเรียนรู้อะไรต่างๆได้ยังไง Base Playhouse เขาก็จะจัดกระบวนการเรียนรู้ต่างๆ เพื่อช่วยให้ สิ่งที่อยู่ข้างนอกคือสวนกับสิ่งที่อยู่ข้างในคือตัวเราเนี่ย มันมันเชื่อมโยง
part ของเส้นทางใจเนี่ยมันคือการตีความเนาะจากวิธีการในการบำบัดน้ำเสียเนาะโดยใช้ธรรมชาตินี่แหละเป็นตัวกรองเนาะถ้าธรรมชาติมันยังสามารถบำบัดน้ำได้ด้วยวิธีการของมันเองมีวิธีการในการทำให้สิ่งที่มันเป็นของเสียเนี่ยมันสะอาดและมันดีขึ้น แล้วคนเราล่ะเราจะมีวิธีวิธีการในการเติบโต และจัดการกับ emotion ต่างๆที่มันเป็นความรู้สึกเชิงลบข้างในใจเรา เรามีวิธีการในการจะบำบัดมันหรือจัดการมันได้ไหมจะเริ่มจากการที่เราจะเปรียบ การเข้ามาที่สวนเป็นเหมือนกับการที่เราเอาใจเข้ามาอยู่ในสวนเนาะเราจะเปรียบเทียบใจเหมือนน้ำเปล่านะครับมันก็คือเหมือนน้ำเสียนั่นแหละเนาะที่อยู่ในสวนเนาะแล้วก็ให้แต่ละคนนะครับได้ทดลองเนาะในการเอาของต่างๆที่มันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้น้ำมันขุ่นมัวเนาะใส่ลงไปแล้วสร้างจำลองใจของตัวเองขึ้นมาผ่านน้ำเปล่าหนึ่งขวดเนาะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะพาเขาเดินชมนะครับแล้วก็ให้เขาทำความเข้าใจองค์ประกอบของธรรมชาติที่นี่ว่ามันใช้กระบวนการอะไรบ้างในการบำบัดน้ำเสียโดยใช้ธรรมชาติตัวเองนี่แหละในการบำบัดเนาะและตีโจทย์ต่อครับว่าแล้วถ้าเราอยากจะเอากระบวนการเหล่านี้ไปใช้กับน้ำที่เราจำลองขึ้นมาอยู่ในขวดของเราที่เป็นเหมือนใจเราอะเราจะมีวิธีการในการกรองมันออกยังไงบ้างโดยการ reflect กลับมาที่ตัวตนเราเราคิดว่าสิ่งที่มันจะได้แน่นอนคือการที่เราได้ใช้เวลาในการหันกลับมาถามตัวเองนะว่าใจเราตอนนี้ปัจจุบันเป็นยังไงเนาะแล้วก็ทำให้เราได้รู้กระบวนการต่างๆหรือเทคนิคต่างๆที่เราจะสามารถทำให้ใจเราดีขึ้นได้
รู้สังคมเติบโตผ่านสวนนะครับ กิจกรรมนี้นะครับจะให้ทุกคนลองสำรวจความหลากหลาย เราจะพา คนเข้าร่วมนะครับ ไปในสถานที่ที่เล็กๆก่อน สถานที่นั้นน่ะจะเป็นสถานที่ที่ไม่ได้มีความหลากหลายเยอะ และเราจะให้เขาอะครับลองเล่นเกม ลองดูว่าถ้าเขาได้ material หรือของบางอย่างครับ ที่มีจำนวนจำกัดจากสถานที่ที่นั้น มาผสมกัน แล้วทำให้มันเกิดการสิ่งใหม่ ๆ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันจะได้ผลลัพธ์ออกมาที่น้อยมาก เพราะว่าความหลากหลายมันน้อย สารตั้งต้นมันน้อย แล้วอีกสักพักหนึ่งเราก็จะแบ่งเขาเป็น สอง เส้นทาง แต่ละเส้นทางนะครับ เขาจะต้องเดินแล้วก็สำรวจ แล้วก็เก็บของบางอย่างไประหว่างทาง ระหว่างนั้นพอมาถึง route อีกที่หนึ่งที่ที่ความหลากหลายเยอะกว่า เราจะให้เขาอะครับสำรวจที่ที่ใหม่ และทำให้เขาเจอว่าอ๋อพอความหลากหลายที่มันเยอะขึ้น และความหลากหลายที่มันมาจากการเดินของเส้นทางคนละเส้นทางอะครับ เราสามารถมาแลกเปลี่ยนกันได้ แล้วมาผสมกันได้ แล้วมาสร้างสิ่งใหม่ที่มันมากกว่าเดิมได้ ธรรมชาติกับความหลากหลายครับ มันอยู่คู่กัน มนุษย์ก็เป็นหนึ่งในธรรมชาติเนาะ พอเราเอาหลาย ๆ สิ่งมาอยู่ใกล้ ๆ กัน มันก็ทำให้เกิดความหลากหลายมากขึ้น เราก็เลยอยากจะให้รูทเนี่ยครับ ชวนทุกคนไปทำความเข้าใจความหลากหลายของธรรมชาติ ว่ามันมีประโยชน์มันมี benefit อะไรกับเราบ้าง
ถึงแม้ว่าชื่อมันจะเป็นเรื่องของมุมมองเนาะแต่จริงๆแล้วโจทย์ที่ตั้งต้นมามันเริ่มจากเสียง มันเกิดจากการที่ทีมเราเดินเข้ามาในสวนนี้แล้วเราเจอว่าจริงๆแล้วมันมีเสียงหลายประเภทมากๆที่เกิดขึ้นที่สวนสวนนี้เนาะเสียงสัตว์เสียงนกเสียงน้ำเสียงต้นไม้เสียงลมสิ่งเหล่านี้มันสามารถทำงานอะไรกับคนได้บ้างแล้วเราจะเรียนรู้จากมันยังไงได้บ้างเนาะสิ่งที่ทำหลักๆเลยก็คือเราจะพาคนที่มาเข้าร่วมกิจกรรมแต่ละคนเนาะไปไป explore แล้วกันเนาะไปสำรวจมุมต่างๆของสวนและทำการตั้งใจฟังอย่างลึกซึ้งว่ามันมีเสียงอะไรบ้าง ฝึกที่จะลองสกัดเสียงแต่ละประเภทออกมาแล้วฝึกที่จะนิยามว่าเสียงแต่ละประเภทมีความแตกต่างกันยังไงเนาะและเอาเสียงเหล่านี้มาแล้ว relate มันกลับเข้ามากับความรู้สึกลึกๆของเราว่าเสียงเหล่านี้มันไปกระตุ้นความทรงจำเชิงบวกหรือเชิงลบกับเราแล้วเป้าหมายหลักๆของกิจกรรมนี้คือการที่อยากให้ทุกคนได้ลองสร้างสิ่งที่เรียกว่าเป็น collection ของ sound sound collection ของตัวเองขึ้นมาเพื่อใช้ไอ้เสียงเหล่านี้ในการทำให้ตัวเองอะรู้สึกดีขึ้นเมื่อเราอยู่ในภาวะที่ไม่โอเค อันนี้คือเสียงที่ส่งผลต่อมุมมองของตัวเราเองกับสภาพแวดล้อมและสังคมรอบด้าน
กิจกรรมเป้าหมายใช่ไหมครับ เราจะให้ผู้เข้าร่วมเนาะมาถึงแล้วได้ mission เลย จะเริ่มต้นที่จุดจุดหนึ่งในสวนป่า เขาจะต้องเดินไปอีกจุดจุดหนึ่ง ทุกคนจะเข้าผ่าน ไลน์ Open Chat เนาะ แล้วก็จะได้รับ mission real time ตลอดเวลาระหว่างเดิน เช่นจำชื่อพืชพันธุ์ในสวนป่าให้ได้ให้ครบ ไปเซลฟี่คู่กับดอกไม้อะไรเงี้ยครับ บาง mission ก็จะชวนทุกคนบอกว่าต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้น เขาก็ต้องวกกลับไปที่จุดเริ่มต้น พอได้ mission บางอย่างที่ต้องเดินย้อนกลับไป คนที่เดินอยู่ข้างล่างอาจจะง่ายกว่า คนที่เดินอยู่ข้างบนอาจจะต้องหาวิธีที่เหมาะสมและกลับไปทำ mission นั้นให้สำเร็จให้ได้ ก่อนที่จะไปถึงเป้าหมาย พอไปถึงเป้าหมายปุ๊บ เราถึงจะชวนเขามาว่าเมื่อกี้เขาเดินผ่านมายังไง แล้ว reflect หรือสะท้อนกลับไปในชีวิตของเขาว่า ในชีวิตของเขาเขาเคยตั้งเป้าหมายยังไงไว้บ้าง แล้วเขาเดินไปถึงมันไหม แนวคิดของเส้นทางนี้มาจากง่ายๆเลยก็คือเรานัดกันที่สวนป่าเบญจกิติ แล้วพอมาถึงจุดที่นัดหมายเราก็ถามว่าเมื่อกี้เดินทางมายังไง ทุกคนเดินทางมาคนละเส้นทาง เพราะว่าสวนป่ามีเส้นทางหลากหลายให้เดินไปมาก เราก็เลยมาคิดว่าเอ้ยเส้นทางที่หลากหลายเพื่อไปถึงเป้าหมายนี้มันคล้ายๆกับการใช้ชีวิตของพวกเราเลย การใช้ชีวิตของพวกเรา มันมีเป้าหมายหนึ่งเป้าหมาย แต่วิธีการเดินทางของคนคนหนึ่งที่จะไปถึงเป้าหมายนั้น มันอาจจะมีได้หลากหลายวิธีก็ได้
มันจะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถมาเดินที่ที่เหล่านี้ได้อะแล้วเราสามารถเรียนรู้จากสิ่งที่มันอยู่รอบตัวเรา สิ่งที่เราอาจจะมองข้ามไป โดยที่เราไม่ได้นึกถึงด้วยซ้ำครับ และสามารถตกตะกอนกับมันเนาะเอามาทำงานกับตัวเราเอง และทำให้เราสามารถเติบโตไปในแบบที่เราอยากจะเป็นได้เนาะ
เราว่าการเติบโตมันขับเคลื่อนด้วยสัญชาตญาณมนุษย์นะเนาะมนุษย์คงอยากจะดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราก็คิดว่า กระบวนการเรียนรู้เนี่ยแหละที่เป็นตัวหนึ่งในการปลดล็อกที่ทำให้เราอะเติบโตไปเป็นคนใหม่
โดยส่วนตัวไม่ไม่คิดว่าการเติบโตเป็นเรื่องที่จะต้องมีตัวตนใหญ่ขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในแต่ละวันเราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ อย่างละเล็กอย่างละน้อยหรือว่าเราได้ยิ้มอาจจะยิ้มเล็กๆยิ้มยิ้มแค่นิดเดียวเนี่ยก็ทำให้โลกรอบตัวของเราเนี่ยเปลี่ยนไปนิดนึงได้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับรอยยิ้มที่เราได้ให้คนอื่นออกไปเนี่ยเหล่านี้อาจจะเป็นกระบวนการเล็กๆที่ช่วยให้เราค่อยๆเติบโตทีละเล็กทีละน้อยได้แล้วเมื่อเราลองเอากระบวนการเหล่านั้นมาใส่ไว้ในสวนอ่ะมันน่าจะช่วยเราให้ให้ได้เติบโตอย่างน้อยก็เล็กๆขึ้นมาได้บ้างครับ
แค่การเติบโตมันกลายไปเป็นอีกคนคนหนึ่งได้อะครับ จะผ่านกระบวนการแบบไหนก็ได้อะมันก็ทำให้เราอะกลายเป็นคนใหม่ที่มันอาจจะดีกว่า เป็นเวอร์ชั่นที่ สดใหม่มากกว่า แล้วก็เป็นเวอร์ชันที่สนุกมากกว่า แล้วก็สร้างความหมายให้กับชีวิตมากกว่า นี่น่าจะเป็นนิยามของการเติบโตของแม็กครับ